อ่ะต่อไปมาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แสงอรุณค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสวัสดีครูและพี่น้องทุกท่านค่ะ แสงอรุณสังคมศิลป์ค่ะเป็นนักศึกษาวิชชารามรหัสห้าเก้านะคะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านนะคะเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็พอดีช่วงนี้ พอดีป้าทำทำอะไรนะสัญจรนะคะแล้วก็มีน้องที่ออฟฟิศนะขึ้นมา แล้วก็เอ๊ะ มันน่าจะได้รอบเขาก็เลยพูดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ชักชักชวนเขานะคะคือให้ข้อมูลเขาว่า เอ๊ะมันน่าจะเป็นรอบที่จะต้องภาวนาหรือเปล่าอะไรเนี้ยคืออาจารย์เคยบอกเสมอว่า อย่าอย่าชวนใครนะคะก็คือว่าถ้าเป็นรอบเขาเขาจะทำด้วยใจของเขาเองค่ะเพราะว่า หนูเคยเคยตอนมาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยพี่น้องจิตอาสาก็แบบ มาทำตั้งนานแล้วภาวนาได้แล้วอะไรเงี้ยภาวนาเธออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เอ๊ะทำไมต้องภาวนาด้วยทีนี้ พอมา ย้อนดูตัวเองอะค่ะว่าเราเส้นทางภาวนาของเราก็คือ ตอน เอ่อหนูปฏิบัติกับทางอาจารย์หมอเขียวแล้วหนูหายมะเร็งค่ะตอนปีห้าแปด หายมะเร็งเราก็ไปขอบคุณอาจารย์จำได้ว่าจะไปขอบคุณอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์นั่งอยู่กับพี่นิดหน่อยแล้วก็ไปไปกราบอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูหายแล้วอาจารย์หันมาถามว่า ดีใจด้วยนะแล้วหายจากโรคอะไรล่ะ อ๋อโรคมะเร็งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ บำเพ็ญกับพี่น้องมาโดยที่ เราเองไม่มีจิตที่ว่าอยากจะเข้ามาเป็นจิตอาสาแบบนี้ค่ะแบบแบบเข้าระบบเต็มตัวฟูลไทม์ไม่ได้คิดเลยนะคะคิดแค่ว่า อาจารย์ไปทำค่ายที่ไหนคือคือตั้งตั้งจิตอยู่แล้วว่าคือจะมาบำเพ็ญช่วยอาจารย์ในการบอกข้อมูลว่าทำแบบนี้แล้วหาย อาจารย์มีค่ายเมื่อไหร่แม้แม้แต่ค่ายห้าวันที่มันตรงกับเสาร์อาทิตย์น่ะหนูก็ซื้อตั๋วรถมาแล้วก็มาจากกรุงเทพมาช่วยงานดอนตาลสองวันก็กลับหนูทำแบบนี้มาโดยตลอด ทั้งทั้งที่มันควรจะภาวนานะคะแล้วเหตุการณ์ต่อมาก็คือ พอแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลปีห้าเก้า พอแม่ป่วยแล้วก็เลยมีจิตสำนึกขึ้นมาว่าเออมันควรจะเข้าเข้ามาในหมู่กลุ่มมากขึ้นปีห้าเก้าจึงเป็นปีหนูสมัครเรียนวิชชาราม ก็ยังไม่เอ่ยปากอีกนะคะมันก็เห็นว่า หนูว่าไม่ได้ไม่ได้เอ่ยปาก บอกอาจารย์นะว่าหนูจะภาวนาแต่หนูปฏิบัติปฏิบัติกับหมู่กลุ่มมาไม่ไม่หลุดเลยนะ ใครพาทำอะไรไปทำตอนตอนที่อาจารย์ไปอเมริกาก็หาจุดบำเพ็ญน่ะก็ไปช่วยป้าป้าแขกที่ศิริราชไปไปบำเพ็ญแบบนั้นคือพยายามปฏิบัติเรื่อยมาเรื่อยมาจน มันต้องตกผลึกด้วยตัวเองจนกระทั่ง ปีห้าเก้าปลายปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสวรรคตได้ไปช่วยงานที่สนามหลวง แล้วไปบำเพ็ญกับพี่น้องที่สนามหลวงจน มีวันหนึ่งอ่ะนั่งนั่งรถกลับไปกับป้าแขกกับพี่เฉงอ่ะเราทุกครั้งที่ที่ไปคือป้าก็จะโหลดมาก แล้ว บางวันป้าก็บอกเฮ้ยป้าขอพักข้างทางนะอะไรเงี้ยป้าไม่ไหว หนูก็นั่งข้างหลังนะหนูก็เห็นพี่เฉงกับป้าหลับแล้วหนูก็นั่งคิดอยู่ในใจ ทำอะไรอยู่วะทำอะไรอยู่พี่น้องเหนื่อยขนาดนี้แล้วทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือ คือนาทีนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเว้ยมันต้องภาวนา <laughs> คือ เอ่อเดือนพฤษภาปีนั้นนะอาจารย์ทำค่าย ก็เลยลาพี่น้องที่สนามหลวงว่าหนูขอไปดอนตาลก่อนนะหนูรู้สึกว่าหนูต้องไปภาวนาแล้วแหละแล้วก็ อาจารย์ก็บอกว่าอ้าวใครมีอะไรจะพูดเนี้ยประโยคแรกที่หนูพูดกับอาจารย์คือ อาจารย์คะหนูยอมแล้วหนูยอมแล้วอะไรเงี้ย คือบางคนมันต้องสูญเสีย หนูเสียพระเจ้าแผ่นดินหนูถึงยอมอ่ะ หนูเลยเข้าใจว่า คนที่เขายังไม่ภาวนาเขายังไม่เต็มรอบอ่ะ ก็เลยไม่บังคับใครอ่ะว่าภาวนาสิมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยไม่อ่ะหนูก็ไม่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูมาตรวจเองแล้วว่าโอ้ยกว่าเราจะกว่าตัวเราเองจะภาวนารับใช้ครูบาอาจารย์มันต้องเสียขนาดเนี้ยคือมันต้องลึกซึ้งเข้าไปที่ถึงจิตนะว่ามันต้องปฏิบัติกับแบบเนี้ยมันต้องทำแบบเนี้ยมันถึงจะยอมยอมด้วยใจจริงๆว่ามาแบบเนี้ยยอมแล้วน้ำตาก็ไหล วันนั้นนะจำได้เลยแบบบอกอาจารย์ว่าหนูยอมแล้วหนูยอมแล้วแล้วอาจารย์ก็พูดว่า คนที่ ภาวนา ด้วยการปฏิบัติ ก็ดี แต่ถ้าคุณภาวนาแล้วเอ่ยด้วยวาจาต่อหน้าครูบาอาจารย์ พลังในการบำเพ็ญมันจะมากขึ้นอาจารย์พูดแบบนี้ค่ะ หนูยังจำได้เลยว่าโอ้อาจารย์พูดแบบนี้แล้วมัน มันก็เลยรู้สึกว่า จะไม่บังคับใครว่าจะต้องมาเป็นจิตอาสานะมันดีนะมันอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาต้องสัมผัสได้ด้วยใจของเขาเอง แล้วพ่อครูสำนักโพธิรักษ์ค่ะหลวงปู่ก็เคยบอกว่า ดอกไม้จะบาน เขาก็จะบานด้วยตัวเขาเองอย่าไป ไปขยี้ขยี้ดอกตูมให้เขาบานมันจะช้ำ แล้วพอน้องน้องขึ้นมาค่ะก็บอกว่าเออที่ให้ที่ขอให้ข้อมูล หนูจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะก็แล้วแต่หนู <laughs> เมื่อวานก็เห็นเขานะเขาเขาก็เป็นรอบของเขาอะเพราะว่า ทุกครั้งที่เขาขึ้นมาไม่เคยมีใครถามเขาอะน้องอะว่าภาวนาหรือยัง <laughs> แต่พอเราถามแค่คนเดียวปรากฏว่าเขาเจอใครเขาก็โดนถามหมดเลยแล้วหนูต้องทำไหมเนี่ยบอกอ๋อก็แล้วแต่หนูหนูจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ไปตกผลึกเขาต้องตกผลึกด้วยด้วยตัวเองอ่ะก็เลยคิดว่า คือเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้แล้วคือว่า คือตอนนี้ค่ะทุกทุกครั้งที่ปฏิบัติกับพี่น้องอะไรเงี้ย เราจะไม่ให้ข้อมูลเป็นลักษณะบีบคอทำสิทำสิอะไรอย่างเงี้ยให้ข้อมูลด้วยว่าเออมันเป็นแบบนี้นะมีข้อมูลแบบนี้นะจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้มันจะแบบมันจะจะสบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วเราก็ไม่ต้องแบบไปไปคาดคั้นใครไปบีบบังคับใครอ่ะเพราะว่าเราก็ผ่านมาแล้วว่าเราต้องทำแบบนี้ แล้วปฏิบัติธรรมเป็นไปตามลำดับ มันก็อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกอะค่ะว่า มันต้องเป็นไปตามลำดับลำดับเหมือน เหมือนอะไรนะเหมือนปหาราทสูตรที่ที่ท่านท่านท่านให้ไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ แต่ว่าบางคนน่ะมันจะไม่มีทางขึ้นเป็นลำดับลำดับโดยทันทีมันน้อยมากนะเพราะเพราะครูก็บอกว่า มันก็จะมีกลับไปกลับมาก่อนค่อยขึ้นกลับไปกลับมาก่อนแล้วค่อยขึ้นอย่างเงี้ยน้อยมากเลยที่จะแบบขึ้นเป็นลำดับเลยมันก็ต้องมีหลงบ้างวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าใจคือเข้าใจอะไรมากขึ้นด้วยค่ะก็เลยจะมาขอแลกเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาแสงอรุณค่ะ ประเด็นแสงอรุณสื่อก็คือเรื่องของประเด็นการปวารณานะคะปวารณาคือ อ่า เป็นเหมือนเสมือนเซ็นสัญญาข้อตกลงนะคะ ทำให้ ในมุมมองของ แสงอรุณก็คือมีความต่างกับการที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาแต่เราได้เห็นว่าพี่น้องหลายๆท่านนะคะที่บำเพ็ญ บำเพ็ญอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้ว ในจิตวิญญาณของท่านน่ะคำว่าจิตอาสาน่ะมันอยู่ในจิตวิญญาณของท่านอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ท่านจะเอ่ยปากในหมู่กลุ่มต่อหน้าครูบาอาจารย์หรือเปล่าค่ะ ในโอกาสที่พวกเราได้เจอกันบ่อยๆเนี่ยนะคะทำให้เราได้มีพี่น้องที่ เข้ามาร่วมเรียนรู้ในสถาบันวิชชารามนี้เป็นก้าวแรกก่อนทีนี้พออยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งนะคะ มีพี่น้องมาร่วมปวารณานี่ก็ถือว่านี่พี่น้องใหม่ๆเนี่ยมาร่วมปวารณากันกันเยอะแล้วก็เร็วนะคะ แล้วก็เร็วและท่านก็มาในรูปของนักเรียนนักศึกษาก่อนด้วยแต่ว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีจิตอาสาก็คือร่วมกันอยู่ตลอดอยู่ในหมู่กลุ่มตลอดนะคะ พูดถึงมีเก่ามีใหม่ก็จะมี พี่น้องเราบางท่านก็ยังไม่ได้ปวารณาเร็วเท่ากับพี่น้องที่มาเรียนใหม่นะคะ คือท่านท่านก็มาเร็ว มาเร็วแล้วเราก็จะเห็นเห็นนะคะความเจริญเร็วที่เราเห็นก็คือท่านสื่อสารออกมาก็คือมาส่งการบ้านมาพูดคุยมาแสดงตัวให้เห็นนะคะ แต่อาจจะมีพี่น้องอีกหลายท่านนะคะที่ไม่ได้มา มาส่งการบ้านมาพูดคุยมาเจอกัน แต่ก็อยู่ในออนไลน์เรานี่แหละก็คืออยู่ในซูมนี่แหละเพราะว่าซูมนี่สามารถปิดกล้องได้ สามารถไม่ต้องคุยแต่ได้ยินได้นะคะ ก็เลยทำให้เราไม่เห็นตัวตนของท่านแต่ท่านอาจจะมีความเจริญพัฒนาขึ้นและความเป็นจิตอาสาของท่านอาจจะมีมากเต็มพอแล้วก็ได้นะคะแต่เราจะปรากฏเห็นก็เมื่อได้มาร่วมกันทำงานในหมู่กลุ่มนะคะ ก็คุยกับพี่น้องที่ยังไม่ได้เปิดตัวเปิดกล้องขึ้นมาด้วยนะคะว่าโอกาสของการได้ทำร่วมกันถ้าเรา เรายืนยันตัวตนออกมาก็จะมีกิจกรรมร่วมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เหมือนแสงอรุณตอนแรกก็อาสานั่นนี่แต่ว่าเราก็จะเห็นครอบครัวของสังคมศิลป์เนี่ยนะคะครอบครัวสังคมศิลป์มาร่วมบำเพ็ญตลอดเอาภาระตลอดมีค่ายก็มาเป็น ผู้ที่ร่วมกิจกรรมค่ายที่สวนป่านาบุญเราจะเห็นตลอดเวลาตรงส่วนนี้ก็คือมีครอบครัวเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ ทำให้ครอบครัวสังคมศิลป์ได้เข้ามาได้จำนวนสมาชิกในครอบครัวเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ เราได้เห็นนะคะ อย่างคุณแม่นะคะคุณแม่ของแสงอรุณที่มาบำเพ็ญที่ ภูผาฟ้าน้ำเนี่ยอดีตพยาบาลนะคะตอนนี้มาเป็นมือทำกสิกรรมแต่ข้อสำคัญนะไม่ได้อยู่ที่กิจกรรมที่ทำแต่อยู่ที่จิตวิญญาณของท่านที่มาหลอมรวมอยู่กับหมู่นะคะใน ใน พวกเราที่เข้ามาเรียนรู้บางท่านก็จะมาคนเดียวก่อนแล้วก็ได้ มีแรงเหนี่ยวนำที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัวเข้ามาร่วมได้ จุดเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่ที่ผู้ใหญ่ อาจจะเป็นที่ ชีวิตเด็กอย่างของแสงอรุณจริงๆจุดเจ็บป่วยของแสงอรุณนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อทั้งครอบครัวมาสู่พุทธะนะคะ เราต้องขอบคุณมะเร็งของแสงอรุณ ด้วยอีกกรณีหนึ่งนะคะค่ะอนุโมทนากับแสงอรุณค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีผู้ที่ขอบคุณการเป็นมะเร็งอีกท่านหนึ่งที่จะมาแบ่งปันกับพวกเราในวันนี้นะคะเชิญสร้างแก่นศีลค่ะ